สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม ยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับ สี่สิบห้าแรงนะครับ คันนี้ ขอบหน้าก็จะเป็น ขอบสิบแปด ตรงนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับวนมาจากเครื่อง ล้อหลังก็จะเป็น ขอบยี่สิบหก สิบสามจุดหก นี่ครับ สิบสาม สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบหกนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็จะใส่ ที่ยกมันด้วยนะครับ ใส่เคนยกมันแต่เขาถอดออกครับ มันจะเป็นสลักใส่กระบอกมาข้างหน้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ผานหก น่าจะใบ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก เอ้ยใบ ใบยี่สิบสองผานหกใบยี่สิบสองติดคราดด้วยครับเนี่ย คราด เวลาไถก็จะวางคราดลงครับ ไถหวานก็วางคราดลงถ้าไถเปก็ไม่ต้องใส่คราดนะ ช่วงเพลาท้ายครับ เพลาท้าย ของ ยันม่า สี่สิบห้าแรงครับ ตรงข้างล่างนี้ก็จะเป็น พี ที โอ ไว้สำหรับ ปั่น โรตารี่นะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ข้างหลังครับเนี่ย ถังน้ำมัน เดี๋ยวจะพามา ชม ระบบเกียร์บ้างครับ ระบบเกียร์ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะสปริง ระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็น เก้าเกียร์เดินหน้า สามเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับนี่เกียร์ฝากอันนี้เกียร์หลัก เกียร์หลัก หนึ่ง สองสาม แล้วก็จะฝากมาฝั่งนี้ สามเกียร์อีก หนึ่งสองสามนี่ ปุ่มนี้ก็จะเป็นคันเร่งมือนะครับเวลารถติดรถอะไรก็ ต้องใช้ คันเร่งมือเพราะว่า เราเร่งเท้าไม่ได้เพราะว่าเราต้องเหยียบกันฟรีครับ ตรงนี้ก็เป็นกันฟรี ข้างล่างปุ่มนี้ครับเหยียบลงเลยเวลารถติดรถอะไรก็จะมีแรง ล็อก เพลา เดินหน้าได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันเร่ง คันเร่ง นี่ก็จะเป็นล็อกรถนะครับ จะเป็นล็อก เบรกมือ ตรงนี้ก็จะเป็น ยกผานโอ้ไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นดันหน้า ไปมีดดันหน้าส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ผานวางผานหลัง ผานพรวนผานหลัง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดไฟเปิดไฟก็หมุนเอาตรงนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลัง แบบ ไม่ต้องไม่ต้องใส่เกียร์เป็นเกียร์ฝากมาแล้วเนี่ยฝากฝั่งนี้ไว้ แล้วก็เราก็ เดินหน้าถอยหลังใน ปุ่มนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ไซโคนชิตเทิลมาเดินหน้าถอยหลังครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น คลัตช์ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเบรกครับเนี่ย คลัตช์เบรกมาดูหน้าปัด บ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัววัดรอบ เครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดความร้อน วัดความร้อนของ รถนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มถ้าไฟขึ้นแสดงว่าแบต ทำงานอันนี้ก็ปุ่มน้ำมันเครื่องบอก น้ำมันเครื่อง ส่วน ฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้บ้างก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกวัดน้ำมัน นี่ครับ เกวัดน้ำมัน ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน นี่ก็เป็นสายไฮดรอลิก ก็จะสับ มา ใส่กระบอก ฝั่งนี้ได้เวลายกมันนะครับนี่ก็เป็นแท่นวางไอ้ คานของตัวยกมันนะครับโตไปข้างบนนะ นี่ก็ถอดออก ทีนี้ก็จะเป็นกระจังหน้ากันเวลารถดันอะไรก็ดีเหมือนกันนะทำกระจังหน้าอย่างนี้ครับ เวลาดัน ไม้มันจะไม่แทงมาหาหม้อน้ำเนี่ย พวก ฝาหม้อน้ำ พวกแบตพวกอะไรก็จะไม่เสียหายได้นะครับ นี่ก็เป็นดันหน้า แต่ประมาณ กี่เมตรไม่ทราบนะครับ ดันหน้าความยาว นี่ครับ ยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมรับฟังนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ